ส่องโมเมนต์นุสบาและรัฐมนตรีบีสวีทหวานฉ่ำก่อนสามีต้องเข้าเรือนจำจากกรณีศาลจำคุกแกนนำแนวร่วมกปปส. 8 คนโดยไม่ได้รับการประกันตัวต้องนอนคุกทั้งนี้ศาลได้พิพากษาจำคุกนายสุเทพเทือกสุบรรณจำคุก 5 ปี นายชุมพลจำเลยที่ 3 จำคุก 9 ปี 24 เดือน นายพุทธิพงษ์จำเลยที่ 4 จำคุก 7 ปี นายอิสระจำเลยที่ 5 จำคุก 7 ปี 16 เดือน นายวิทยาจำเลยที่ 6 จำคุก 1 ปีปรับ 13,333 บาท นายถาวรจำเลยที่ 7 จำคุก 5 ปี นายณัฐพลจำเลยที่ 8 จำคุก 6 ปี 16 เดือน นายเอกนัฏจำเลยที่ 9 จำคุก 1 ปีปรับ 13,333 บาท และนายสุวิทย์จำเลยที่ 16 จำคุก 4 ปี 8 เดือน นางสาวอัญชลีไพรีรักษ์จำคุก 1 ปี รอลงอาญาปรับ 13,000 บาท ซึ่งในเวลาต่อมาก็มีบรรดาแฟนๆครอบครัวเหล่ากปปส.ต่างออกมาเคลื่อนไหวขณะเดียวกันผู้สื่อข่าวตรวจสอบไปที่นุสบาปุณกันภรรยาของบีพุทธิพงศ์กลับไม่พบความเคลื่อนไหวใดๆพบว่าโมเมนต์ล่าสุดทั้งคู่เพิ่งควงไปฉลองวันวาเลนไทน์ที่ผ่านมานี่เองในขณะเดียวกันก็มีชาวเน็ตหลายๆคนเข้าไปคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้กับนุสบากันเป็นจำนวนมาก ขอขอบคุณข้อมูลจาก teenee.com